สวัสดีครับเพื่อนๆมาต่อที่ EP ที่ 55 นะครับ ทีนี้เราก็วาร์ปไปที่ ที่ไหนดี ที่ ตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ เอวานนะครับ โอเค เราไปขายของกันเลยนะครับ เนี่ย ขายของ ขายหมดเลยนะครับ เย่ มัน49ใช่ไหม เออ มัน49มันไม่ใช่39นะ ฟาร์มบูท่านกันต่อนะ ทีนี้ ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ มีเพื่อนๆ เขาสนใจนะครับ ถามเข้ามาเขาอยากถามว่าเวลาลงดันนะครับ จะลงยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ต่างหากนะครับ จะทำคลิปแยกให้ต่างหาก ใน EP นี้ก็ เล่นตัวภารกิจเป็นนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ต่างหากนะ เหลือแค่2ตัวเองนะครับ 2ตัวนี้ผมว่ามันฆ่าเทพเจ้าบูทันได้แล้วนะ ลูกน้องบูทันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปที่นี่ครับ บูทันใต้ดินนะ สุสานบูทันใต้ดิน มันจะมีตัวหนึ่งที่เราสามารถจัดการมันได้ น่าจะเป็นตัวนี้ปะ เนี่ยครับเพื่อนๆ ลองดูนะ เนี่ย อันนี้ไม่ได้ เราลองดูฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ โอเค ยังไม่ได้ เรา ครบ5ตัวยังไม่ครบ5ตัว เรามาที่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ไปที่ อันนี้ผมยังเปิดไม่ได้อีกหรอ คิวผมเนี่ย ไปคาเมนกา ผมนึกว่าผมเปิดกองบัญชาการได้แล้วนะ จริงๆยังเปิดไม่ได้ไง ไปที่กองบัญชาการก่อนเพื่อนๆ ผมจะไปทำภารกิจอันสุดท้ายละ จะเป็นภารกิจไอตัวของบูธาปริศนานะเพื่อนๆ วิ่งมา มันช้า โอเค วิ่งจุดๆเลยเพื่อนๆมันน่าจะอยู่ประมาณ ช่วงนี้เพื่อนๆ น่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ ก็วิ่งตรงยาวมาเลยนะครับ วิ่งตรงยาวมาเลย เจอกล่องก็เปิด ใช่ไหม ไม่ใช่เอามาอีกหน่อยนึงเพื่อนๆนี่ตรงนี้โอเค นี่นะครับ ท้ายเลยนะเพื่อนๆเขาบอกว่าทุ่งหญ้าตอนใต้ของเอวานชื่อว่าอะไรต้องเป็นทุ่งหญ้าลับนะเพื่อนๆทุ่งหญ้าลับ เนี่ยตอนใต้นะครับ เอวานอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ใต้นะครับจะเป็นทุ่งหญ้าตัวนี้นะทางใต้นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ เซเว่นนะเพื่อนๆ โอเคอีเซเว่นครบหรือยังเนาะครบ1 2 3 4อีกคนหนึ่งอยู่ไหนน่าจะครบแล้วมั้ง มาคุยกันครับมาคุยกับคนนี้ ขึ้นมาอีกครับเพื่อนๆนี่ คุยกับคนนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าได้ครบ5คนหรือยังผมก็ไม่ได้นับนะครับ โอเคเหลืออีกคนนึงเอ๊ะคนหนึ่งอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมมาดูก่อน ตรงนี้1นะครับเพื่อนๆ1แล้วก็ตรงนี้2นะครับที่ผมเอามาแล้วนะ ตรงนี้3แล้วก็ตรงนี้4มันมี5คนอะ อีกคนหนึ่งอยู่ตรงไหนวะผมก็หลงละลืม อยู่ตรงไหนอีกคนหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย มันมีทั้งหมด5คนนะเพื่อนๆ คนนึงน่าอยู่แพนด็อกเนาะใช่ไหมหมู่บ้านแพนด็อกใช่ใช่คนสุดท้ายนะอยู่หมู่บ้านแพนด็อก ไปที่หมู่บ้านแพนด็อกกัน ไปที่ดาวนาจาแล้วก็วิ่งลงตรงไปที่หมู่บ้านแพนด็อกเลย วิ่งยาวไปเลยครับผม เพื่อเราวิ่งไปเจอปริศนา บูธปริศนาไปด้วยนะครับมันก็จะได้ ไม่เสียเวลาเราไปวิ่งตามหานะเพื่อนๆ เนี่ยหมู่บ้านแพนด็อกนี่แหละตัวสุดท้ายแล้วแต่มันจะอยู่ตรงไหนผมก็จำไม่ได้ อยู่ตรงไหนเออ ขอวิ่งหาหน่อยหนึ่ง เปิด ครับตัวนี้โอเคไดมอนด์คอนะเพื่อนๆก็หาเลย เอ๊ะอยู่ตรงไหนผมก็ไม่แน่ใจนะ ไม่น่ามาไกลอย่างนี้หรอกน่าจะอยู่หมู่บ้านนั่นแหละ เป็นทางเมื่อกี้ผมเอาไปให้ตัวนี้แล้วนะเนี่ยเรา ให้ เนี่ยให้เขาตามลูก มี แล้วก็ปั๊ม 3ลูก โอเค ได้ไหม นี่หนึ่งเรียบร้อยได้ครับ เราให้เขาไป3ลูกนะครับภารกิจเราก็จะเรียบร้อย ให้ตัวยาวิ่งไกลเพื่อนๆอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ตรงไหนเออ ผมก็จำไม่ค่อยได้ แถวนี้หรือเปล่า มีไหมเอ่ย เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูคลิปเก่าๆก่อนผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวขอกลับไปดูคลิปเก่าๆก่อน